สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้ามื้อนี้กลับมาเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะ หลังจากที่บ่ได้มาสี่ห้ามื้อเพราะว่าฝนตกฝนตกแห้งๆฝนตกหลายๆน้ำก็ขึ้นพร้อมได้บัดนี้ อันนี้ควายเพิ่นสิเอาขึ้นเมื่อบ้านละ อยู่แถวๆบ้านละนี่ ถ่ายให้เบิ่งแถวๆใกล้ๆบ้านนี่ละ ฝูงนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนี่กินเลาะ เลาะบ้านละฝูงนี้ เลาะเล็มแถวๆนี้ เพราะว่าบ่มีบ่อนกินเลยเด้ฝนตกห้ำรถ หญ้ากับน้ำท่วมแล้ว อันนี้อันนี้คืออันใกล้ๆบ้านนะคะนี่ ใกล้บ้าน ใกล้บ้านเลาะใกล้บ้าน บัดนี้สิไปถ่ายหม้องอันที่มันอันหญ้า หญ้าน้ำท่วมบัดนี้ หญ้าก็บ่หลายได้หม้องนี้ค่ะ จะไปบ่อนอีกบ่อนหนึ่งอีก นี่เลยค่ะอันนี้ดอนอันที่อันเลี้ยง เลี้ยงคู่มือคู่เว้นหมดเลยน้ำมันไหลออกมาจากสระแล้วพอ
น้ำมันล้นเหรอ
ล้นสระแล้วพอพูดดิ
น้ำมันแก้
โอ้ยบ่อนหญ้าอันบ่อนควายกินหญ้าบ่มีเลยเนาะ
เออ
พูดดิบ่อนควายกินหญ้าบ่มีเลย
มันไหลขึ้นลึกเหรอ
ไหลขึ้น ถ้าแม่นบ่เศร้านี่ฮะสิตกอีกเนาะ
เดี๋ยวมันจะขึ้นน้ำแกงขึ้นมาเลย
สิเป็นนับแกงเลยถ้าแม่นบ่เศร้านี่ ให้บ่เศร้าอันมันสิตกเป็นนับแกงเลยนี่
อืม
โอ้ย มองหญ้า ไปแล้ว แถวโซนทางพักทางพักพ้นแห่งเบิดแล้ว โซนทางไหนอันนี้มาถ่ายโซนทางนี้ได้ค่ะ โซนทางที่อันที่ว่ามี มีหญ้าหลายแต่ทีนี้น้ำท่วมหมดแล้ว ท่วมหมดแล้วค่ะ มีแต่ป่าอะไรบ้านี้กับเขียวซะ <laughs> มีแต่เขียวอะไรบ้านี้ที่ เอาเลย นอนแช่น้ำบ่อันนั้น
เออ
อุ้ย มองกินหญ้ามีแต่มีแต่น้ำเลย
อาบน้ำเหรอ
อาบน้ำแล้วโอ้ โอ้นกกระยางขาว คือบ่หลายๆเนี่ยมีหาตัว หาหกตัวนึงนกกระยาง บ่บินพึบๆมาหลายๆเลยเนาะ เดี๋ยวน้ำล้นเลย ตกอีกจังหน่อยเดี๋ยวไว้ถ่วมทงนี้เลย ถ่วมทงแล้วก็เอาแล้วไปเอาไปกินหญ้าสวนนี่นะเฮ้ยเนาะ ควายวะ ถ้าทงนี้แห้งอัน ก็ได้มาเลี้ยงถ้าทงนี้ถ่วมก็ได้ไปเลี้ยงสวน โอ้หมูผม โอ้หมูนะไก่ๆผมหมูนะไกลๆอยู่ ยังไม่มาเลยยังอยู่ไกลๆอยู่ มาง่ายล่ะ เดี๋ยวไปถ่ายโซนทางนั้นก่อน โซนทางภูลังกา น้ำไหล ฝนตกแห้งเลยค่ะ ปานฟ้ารั่วให้สามมื้อสามคืนเนาะ น้ำก็ขึ้นเลยบัดนี้ สมพ่อก็จะจะมาอัน ตึกป่าตึกสะดุ้งได้เนาะ มือมือมือซืนมือวานเลยบ่แม่นมือซืนเขาเจ้าตึกสะดุ้งได้ค่ะ บัดนี้ว่าสิไปเบิ่งเขาเจ้าตึกสะดุ้งผัด ฝนตกแห้งบัดนี้ลมพัดอีกเย็นก็เย็นบัดนี้ ก็เลยบ่ได้ไปถ่ายเขาเจ้าตึกสะดุ้ง นอนแช่ขี้ตม อากาศ เป็นอึมครึมอยู่บ่มี บ่มีแดดบ่มีฝนแต่มันหั้งร้อนร้อน มันเอานะ ร้อนอากาศร้อนอบเตา ร้อนตับแตก บ่ได้น้ำ บ่ได้พยายามแมลง จังหน่อยก็ขึ้นเมื่อจะได้เห็น ตอนนี้พยังบ่ไหลมาพุ่นเด้ยังไกลๆอยู่พุ่น ถ้าถ้าเบิ่งตอนอยู่อยู่อันไกลเข้าบ้าน สิไปเบิ่งโซนนั้นอีกก่อนค่ะโซนทางพุ่นกับน้ำหลายหลาย ส่วนโซนนี้จะให้เบิ่งแค่นี้ไปเบิ่งโซนอีกโซนหนึ่งนะคะ ตรงนี้ท่วมแล้วค่ะ ท่วมถนนหนทางแล้วโอ้ โอ้ นี่ ท่วมแล้วถนน หนทาง เหลือแต่คลอง ไม่มีควายสักตัวเลยมีแต่น้ำ น้ำเยอะน้ำแยะ ฝนตกเลยเนาะ สามมื้อสามคืนแล้วเทปานเท ปานเทปานฟ้ารั่วพอละ โอ้ โหเด้ น้ำ น้ำไหลขนาดพอละ โอ้เฉพาะเขาจะตึกกระดุงน้ำมันนะเมื่อก่อนนะ ตึกสะดุ้งอันนี้ตึกไปแล้วในทางนี้ไปนี่น้ำท่วมเบิดพอดี ก็เจ้าใส่มอง ใส่หมากกระแตบอันอันหมากกระแตบใส่กุ้งเนี่ยอันนี้พอดีโอ้พอดีพอดี ใส่หมากกระแตบใส่กุ้งโอ้หลายขนาด หมากกระแตบใส่กุ้งว่าซั่น ลมพัดวีวี โอ้ น้ำเยอะแยะเลยผม ใกล้บ้าน น้ำใกล้บ้านนั่นนี่ค่ะ นี่ค่ะดอนทอยจะเป็นแบบประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าฝนตกมาน้ำจะท่วมอ้อมเลยดอนทอย น้ำ น้ำทั้งนั้น แต่ถ้ามันขึ้นหลายเนี่ยมองที่แอดยืนอยู่เนี่ยมันจะท่วม ท่วมเบิดเลย วันนี้ก็เจ้ากระตึกสะดุ้งไปเลยอัน อันนั้นทางไปหนองผือ เจ้ากระตึกสะดุ้งอันนี้แล้วนี่ เส้นทางไปหนองผือโอ้ คืมฟ้าคืมฝนได้เนาะ น้ำไหล หลายเม็ดได้นี่ฮะสี่ห้าเม็ดผลในคลองนี่ ใส่มากระแตบดิ หลังจากที่ฝนหยุดตกค่ะเนี่ย มันก็จะประมาณนี้แหละค่ะฝนหยุดตกแล้วก็จะประมาณนี้ โอ้เห็นภูเลยนี่ อันนี้ที่เห็นนี่คือภูลังกานะคะ ภูลังกา บ้านแพงอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะคะภูลังกาที่เห็นนะคะ ที่เห็นนี่คือภูลังกานะคะ สูง อันนั้นเพิ่นใส่มองบ่นะเพิ่นใส่มอง เพิ่นใส่มองไกลๆนะ กำลังใส่มองโอ้เด้ ท้องฟ้า น้ำเยอะท้องฟ้าก็มืดครึ้ม น้ำก็ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้คือสนาม เลี้ยงควายนะคะ น้ำท่วมหมดแล้วค่ะ ถนนก็ท่วมหมดแล้ว จนใส่มองได้หมดเลยน้ำท่วมถนน เพิ่นจะใส่มองได้ ทำได้แต่หน้าปังค่ะหน้าปีทำไม่ได้เลย ทำได้แต่นาปรัง ยามนี้ก็ใส่ ใส่มองเอาป่า ตึกสะดุ้งเอาป่า ส่วนควายเลี้ยงไม่ได้แล้ว มีแต่น้ำ อันนั้นใส่มอง ใส่มองใส่เบ็ด ลมพัดขนาดเลย ลมพัดวีวีเอาทางนั้นฝนตกเลยนะมืดนะ ทางอันภูลังกา ฝนมืดมาก หลังจากฝนตกผ่านมาสามวัน น้ำก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ทางอื่นนะคะถ่วมอยู่บ่น้ำนี่พูดเด้เพราะมืดฝนในทางนะโอ้มืดฝนพูดเด้ฝนตกได้ทางนั้นเนาะทางนั้นฝนตกมืดฝนมืดลมพัดขนาดเลยลมพัดวีวีคลิปนี้ก็ให้ชมบรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามตอนต่อไปได้นะคะ ขอบคุณนะคะท่านผู้ชม ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็หลายหลายค่ะ คนติดก็หลาย คนเสียชีวิตก็หลาย ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอให้ทุกคนอย่าเป็นหยังนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ ทั้งครอบครัวค่ะ เบิ่งลูกเบิ่งหลานเบิ่งพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องของท่านนะคะ ให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า